จริงวันนี้เราก็มาแสดงความยินดีกับแบบทางครูเจด้าแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยเรียกได้ว่าแบบทุกคนเป็นมืออาชีพมากๆ แล้วก็แบบว่าจะคอย support นะพวกเราจะคอย support ครูๆทุกคนเลยครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับผม
ขอให้ครูเจด้ารวยๆ ปังๆ นะคะ เพราะว่า BLKGEM นี่คือน้องนีน่าชอบมากๆ เลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นหนึ่งใน BLKGEM ค่ะ
การที่ได้มาเป็นศิลปินในวันนี้นะคะ มาจากการ train จากที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะ กับพี่เจด้าและก็ BLKGEM นะคะ รู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ขอให้ BLKGEM แล้วก็ครูเจด้าเป็น success ตลอดไปเลยนะคะ พวกเราอาราล่าก็จะอยู่กับ BLKGEM ไปตลอดไปเลยค่ะ ขอบคุณที่คอยอยู่กับอาราล่ามาตลอดเลยทั้ง อี พี เลย พวกเราก็จะพัฒนาต่อไปค่ะ
รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ครูเจด้าแบบประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ ก็ขอให้ครูเจด้าแล้วก็ BLKGEM เนี่ยคือแบบปั้งไปใหญ่ ๆ เป็นแบบ World International เลยครับ
ขอแสดงความยินดีให้กับครูเจด้าแล้วก็ BLKGEM นะคะ พวกเราก็ดีใจกับการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ก็ขอให้ BLKGEM ประสบความสำเร็จมาก ๆ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดีครับ
แสดงความยินดีที่มี BLKGEM เกิดขึ้น แล้วก็ขอให้ BLKGEM ประสบความสำเร็จปังปังปังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงครับผม
ยินดีด้วยนะครับคุณเจกับ BLKGEM ครั้งนี้นะครับเรียกว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ได้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆอยู่แล้วนะครับ ใช้งานกันไปตลอดเลย แล้วก็ขอให้ครั้งนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆครับผม
Congratulations opening BLKGEM.
BLKGEM แปลว่าอัญมณีสีดำตั้งใจว่าให้ที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบเจียระไนอัญมณี ประดับวงการ entertainment นะคะ ซึ่งอัญมณีโดยปกติเนี่ยก็จะมีหลากสีหลากสไตล์ แต่ว่าตามหลักธรรมชาติถ้าทุกสีมารวมกันก็จะกลายเป็นสีดำเลยคิดว่า BLKGEM น่าจะเป็นชื่อที่เหมาะกับที่นี่ แล้วก็สีดำยังมีความหมายที่ดีหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของความแข็งแกร่ง ในเรื่องของความ luxury หรือเป็นการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงค่ะ เราอยากจะสร้าง The Art of Entertainment Academy ให้กับประเทศไทย ในการสร้างคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ เชื่อในการให้โอกาสคนและสร้างคน การลงทุนในระยะยาวที่จะได้สร้างคนที่เป็นมืออาชีพ
เราต้องการสร้างโอกาสให้กับศิลปินรุ่นใหม่ ในการที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาความสามารถช่วยมาขับเคลื่อนวงการ ช่วยมาขยายวงการเพลงไทย ให้กว้างขึ้นให้ใหญ่ขึ้น ทั้งในประเทศเราเอง แล้วก็ต่อยอดไปสู่ต่างประเทศด้วย Uplift Quality ไปไงเราอยากจะยกระดับศักยภาพของความสามารถของผู้คนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างที่เราว่ากันเมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อให้เราสามารถผลิตผลงานที่เป็นคุณภาพระดับโลกได้
อุตสาหกรรมบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจะเติบโตขึ้น เมื่อรากฐานนั้นมั่นคงครับ
ยินดีกับครูเจด้าด้วยนะครับ หรือว่าน้องเจของพี่มอสเนี่ยนะครับ ก็รู้ว่าเหนื่อย แต่ว่าในวงการไม่มีใครละ ต้องครูเจด้า
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ หนูจะไปเรียนกับครูเจด้าต่อค่ะ
ก็ขอให้ครูเจด้าและทีมงานของ BLKGEM นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับครูเจด้านะคะ แล้วก็คุณครูทุกคนด้วยที่สร้างสถาบันแบบนี้ สร้างสถาบันดีๆ แบบนี้ เพื่อให้ทุกคนได้ก้าวเข้าสู่ความแบบ professional นะคะ บ๊ายบาย